ใครคือชินจิที่เก่งที่สุดใน Bleach Brave Souls ไปดูเลยครับ เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคย วันนี้ไม่ได้มาเปิดกาชาหรือว่าไม่ได้มาพูดถึงกาชาอะไรนะ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึง 5 อันดับชินจิที่เก่งที่สุดฮะ เก่งที่สุดดูดีที่สุด อาจจะไม่ได้หมายถึงแรงที่สุดนะ แต่ว่าคือเล่นได้ครอบคลุมที่สุดฮะ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 5 กันเลยครับ อันดับที่ 5 ครับ ตกเป็นของชินจิสีแดงฮะ ยืนคอเอียงๆแบบนี้แหละ ชินจิร่างบังไคฮะ
視界が強敵用で挽回か増票装置って、ほんまにひねくれすぎやでお前。
ในภาคสงครามเลือดพันปี ตัวนี้ก็เป็นสาย SP ครับ มีความแรงอยู่ที่ 798 คือค่อนข้างแรง การโจมตีติดสถานะสับสนหรือว่ามึนงง ลดคุณทามธาตุโจมตีแรง 12% สำหรับลิงก์นะฮะ ผู้สังหารยมทูต เป็นตัวตีใกล้ครับ เพิ่มความเสียหายธาตุโจมตีปกติ 20 แรง 20 ลดคุณทามธาตุโจมตีแรง 12 ทีมปาร์ตี้ เพิ่มความเสียหายธาตุโจมตีแรงของหัวหน้าหน่วยสีแดงบวก 20 เพิ่มขอบเขตธาตุโจมตีแรง 20% เพิ่มฮิตธาตุโจมตีแรงบวก 1 เวลาติดสถานะผิดปกติบวก 5 วินาที เพิ่มความเสียหายทั้งหมดเมื่อศัตรูติดสถานะสับสน 40% จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวก 1 นั่นหมายความว่า นอกจากฮิตแรงบวก 1 แล้วเขายังแรงขึ้นจากความเสียหายธาตุโจมตีแรง 20% บวกกับเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติ 40% กลายเป็น 60% ฮิตแรงบวก 1 กับอีก 60% ก็ถือว่าดี แรงพอสมควร ตัวนี้ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยได้เล่น ไม่ค่อยได้ใช้ฮะ แต่ว่าจะเห็นในหอคอย
視界が強敵用で挽回か増票装置って、
นะ แล้วก็ไม่ได้เก่ามากจนเล่นไม่ได้ฮะตัวนี้ก็อยู่ในระดับที่
ほんまにひねくれすぎやでお前。
ยังไม่เก่า แต่ก็เกือบจะเก่าแล้วนะ ต่อไปไปดูอันดับที่ 4 เลยครับ อันดับที่ 4 ตกเป็นของอายาคาชิสีเขียวครับ ชินจิอายาคาชิ ตัวนี้ยังไม่เก่านะ ยังอยู่ในระดับที่ใหม่ๆอยู่เลย ยมทูตฮอนโลฮะ ผู้สังหารยมทูตเช่นเคย ติดสถานะเหน็บชา ที่ไม่ติดสถานะไฟฟ้าช็อตเพราะว่า อาการโจมตีของตัวนี้มันออกไปแนวฝนตกฟ้าร้องไฟฟ้าช็อตอะไรประมาณนี้นะ มันเป็นแบบมันไม่ใช่ร่างในเนื้อเรื่องหลัก มีลิงก์ที่ดีมากครับ นั่นก็คือลด cool time ท่าโจมตีแรง 14% เป็นสาย SP ตีไกล SP สูงถึง 815 ครับ skill passive ครับมีโอกาสทำให้ติดสถานะเหน็บชาทุกๆ 5 วิ คือไม่ต้องไปโจมตีครับเดินผ่านไปเขาก็ติดสถานะไอไฟฟ้าช็อตเลย เหน็บชาหรือว่าไฟฟ้าช็อตนั่นแหละ บล็อกการหลบหลีกของยมทูตสามารถ นำไปลงดัน พวกฟาร์มคัมภีร์ได้ฮะ จำนวนหลบฉุกเฉินบวก1 ability นะฮะ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 20 แรง 20 ไม้ตาย 40 ลด cool time ท่าโจมตีแรง 14%เพิ่มขอบเขตท่าโจมตีแรง 20%เพิ่มฮิตท่าโจมตีแรงบวก 1 เวลาติดสถานะผิดปกติบวก 5 วินาที เพิ่มความเสียหายทั้งหมดเมื่อศัตรูติดสถานะเหน็บชาหรือว่าไฟฟ้าช็อต 20% มีแรง 20 แล้วก็มีเพิ่มขอบเขตคือตีกว้าง แล้วก็บวกสถานะเหน็บชาอีก 20 กลายเป็น 40 พร้อมฮิตแรงบวก 1ก็ถือว่าแรงฮะ อีกอย่างมี SP ที่สูง ไปดูรูป art ก่อนฮะ
あやかしちゃうわ、まやかしや。
ชินจินี่เป็นตัวที่ออกมาบ่อยพอสมควรนะ แล้วก็มีเยอะด้วย ต่อไปนี้เป็นอันดับที่ 3 นะฮะ แล้วผมขออนุญาตบอกก่อนนะฮะ ในอันดับที่ 3 2 1 เป็นตัวที่มีความแรงแบบไล่เลี่ยกันแบบไม่แพ้กันเลยนะ แต่เหตุผลที่ผมให้ ชินจิส้มตัวนี้มาในอันดับที่ 3 ก็เพราะว่าด้วยความที่ อาจจะเก่าฝา2ตัวข้างบน แล้วก็อาจจะเบากว่านิดนึงนะ แต่จริงๆมันก็ไล่เลี่ยกันเลย ชินจิตัวนี้ครับผู้ สังกัดหัวหน้าหน่วยยมฮอนโลผู้สังหารอรันคา ไม้ตายติดสถานะอ่อนแรง ลิงก์ลดคุณแทมท่าโจมตีแรง 12% มี SP สูงถึง 839 ฮะ ค่อนข้างเยอะ เป็นตัวตีใกล้ ทุกการโจมตีติดสถานะอ่อนแรง ไม่ skill passive ครับไม่ติดไฟลวก แล้วก็ไม่ติดแข็ง ลงดันกิลได้จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวก1 Ability เพิ่มความเสียหาย ถ้าโจมตีปกติ 20 แรง 40 ไม้ตาย 40 ลด cool time ท่าโจมตีแรง 12% เมื่อพลังกายเต็ม เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด 20% ทีมปาร์ตี้ เพิ่มความเสียหาย ถ้าโจมตีแรงของหัวหน้าหน่วย สีส้ม 20% เพิ่มขอบเขตถ้าโจมตีแรง 20% ฮิตแรงบวก 1 เวลาติดสถานะผิดปกติบวก 5 วินาที สะท้อนกลับ และฟื้นฟู สะท้อนกลับและฟื้นฟูอันนี้ถือว่าดีฮะ
な難儀なこっちゃで。
จริงๆตัวนี้ผมก็คิดว่ามันควรที่จะอยู่อันดับ 2ซะด้วยซ้ำนะ
いろんなもん背負わなあかんのやな。
แต่ใครจะตัดสินยังไงก็ ไม่ว่ากันครับ เพราะว่า มันก็เป็นไปได้ครับ มันแล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนครับ อันนี้ก็เป็นการจัดอันดับคร่าวๆนะ เป็นร่างนิยายฮะ ตัวนี้ ต่อไปเราไปดูอันดับที่2กันเลยฮะ อันดับที่2ต่อเป็นของชินจิสีฟ้าฮะ ตัวใหม่เอี่ยมอ่องเอี่ยมอิงเลยเพิ่งมาใหม่ๆเลยนะฮะ สังกัดหัวหน้าหน่วยฮอนโลผู้สังหารมนุษย์ ไม้ตายไม่ได้ติดสถานะอะไร แต่มีลิงก์ที่โคตรจะดีฮะ เมื่อพลังกายเต็ม พลังโจมตีทั้งหมดบวก 30% ดีเกิน SP สูงถึง 843 และ critical ก็สูงกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงเลยนะ การเล่นก็ ค่อนข้างดีอยู่ เป็นตัวตีไกล แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งคือไม่ติดสถานะอะไรนะ แต่ถ้า2เป็นท่าลดพลัง แล้วก็มี skill passive ที่ดีนั่นก็คือบล็อกการหลบหลีกของทุกสังกัด ไอ้พวกตัว แบบ โชแวบโชแวบแล้วก็หลบไปหลบมาเราโจมตีไม่ถูกตัวนี้จะโจมตีถูกหมดนะฮะ ยกเลิกการศัตรูจำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวก1นี่แหละที่ผมให้เขาดีกว่านะ หลักๆเลยคือบล็อก การหลบหลีกของทุกสังกัด ยกเลิกการศัตรู มีท่าลดพลัง เพิ่มความแรง ability สำหรับเพิ่มความแรงอ่ะเยอะกว่า แล้วก็เมื่อพลังกายเต็มก็เยอะกว่า 10% แถมมี ability พิเศษคือเพิ่มความเสียหาย ถ้าโจมตีแรงของหัวหน้าหน่วย คือรวมๆแล้วตัวเนี้ยมันมีอะไรที่คล้ายๆกับสีส้ม แต่ว่ามันจะมีดีกว่า อยู่หน่อยนึง ในการเล่นก็ การออก skill อาจจะช้ากว่า แต่ถ้าเราได้เล่นมือแล้วมันจะดีกว่าแน่นอนฮะ มาดู ability ครับ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 40 แรง 60 ไม้ตาย 60 แรงกับไม้ตายนี่ถือว่าแรงมากนะ ใน 60% เนี่ย ลดคุณทำท่าโจมตีแรง 12% เฉพาะเมื่อพลังกายเต็ม เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดบวก 30% ทีมปาร์ตี้ครับ เพิ่มความเสียหายถ้า โจมตีแรงของหัวหน้าหน่วยสีฟ้า 20% ยืดเวลาถ้าลดความสามารถ ยืดเวลาด้วยนะ เพิ่มฮิตถ้าโจมตีแรงบวก 1 สะท้อนกลับและฟื้นฟู มีเหมือนกันเลย ยกเลิกการ์ดทำให้เล่นง่ายนะ แรง 60 เมื่อพลังกายเต็ม 30 ก็กลายเป็น 90 เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรงของหัวหน้าหน่วย 20 กลายเป็น 110 มันเหมือนกับเรามีฮิตบวก2ฮะ ประมาณนั้นเลยฮะ แต่ถ้าเมื่อพลังกายไม่เต็ม แรง60บวก20 ก็ 80 มันก็แรงพอๆกับ ไอ้ตัวที่ว่ามันมี ability อะไรนะ 80% น่ะ เมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติความเสียหายจะเพิ่มขึ้น 80% น่ะ มันจะคล้ายๆกันเลย ไม่ มันจะเท่ากันเลยแต่ว่าไม่คล้ายกัน มันก็ถือว่าแรงไงแรง แต่ว่ามันยังมีตัวที่ดีกว่านี้ แรงกว่านี้ สุดกว่านี้ นั่นก็คืออันดับหนึ่งฮะ เดี๋ยวเราไปดู ชินจิอันดับหนึ่งกันเลยว่าใครจะได้อยู่อันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับที่หนึ่งตกเป็นของชินจิม่วงนะครับ หน้ากากฮอนโลฮะ ตัวนี้เป็นตัวตีใกล้ การโจมตีไม่ติดอะไรนะ สังกัดยมทูตฮอนโล ไม่ใช่สังกัดหัวหน้าหน่วยนะ เพราะว่าเขาเป็นภาคไวท์เซิร์ช ตอนที่อยู่บนโลกมนุษย์นะ การโจมตีไม่ติดสถานะอะไร ถ้าไม่ตายไม่ติดอะไร แต่มีลิงก์ที่ดีพอสมควรนั่นก็คือความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 20% มีเลือดที่สูงมากครับ การโจมตีที่สูงมากเช่นกัน เกราะสูง critical ก็ดูดีใช้ได้ skill passive ครับ ลดเวลาสถานะติดพิษ 100% ไม่ติดพิษ แล้วก็หลบฉุกเฉิน บวก1ทะลุกาดการบล็อกท่าโจมตีสีแดงของศัตรู เพิ่มความเสียหายท่าโจมตีปกติ 40 แบบ เอ้ย 80 เพียวๆ แบบยังไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนะ โจมตีปกติ 80 เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรง 20 ขอบเขตโจมตี 20 นอกจากจะโจมตีปกติแล้วยังโจมตีกว้างขึ้นครับ เพิ่มฮิตโจมตีปกติบวก1ฮิตบวก1กับ ability 80 มันเกือบจะเป็นฮิตบวก2ซะด้วยซ้ำ แล้วยังจะเพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีสีแดงหรือว่าโจมตีปกติอีกบวก10 10% เมื่อแบบกิลเป็น 30 ยืดเวลาถ้าเสริมพลัง ถ้าเสริมพลังจะเป็นท่า2 super armor ครับ ไม่ล้มไม่ชะงักครับ เพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลัง ยกเว้นเนื้อหาบางส่วนครับ เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร 30 แบบกิล 50 เรามาดูแบบ ตัวนี้มันโคตรดีเลยนะ ผมให้ S เลย เรามาบวกกันแบบธรรมดานะฮะ ฮิตแรงบวก1 เอ้ย ฮิตปกติบวก1นะ ความเสียหายปกติบวก 80 ก็เหมือนกับ 180 แล้วใช่ไหม ตอนนี้ 80 ดูแบบ อันนี้คือโจมตีปกติ 10% ก็คือ 90 อันนี้ลงธรรมดา 30 บวก2 90 120 มีฮิตปกติ 220 เหมือนกับฮิตปกติบวก2แล้วก็ อีก 20% แล้วถ้าเราไปลงดันกิวล่ะ โอเค 80 30 110 ละ อันนี้อีก 50 160 บวกฮิตปกติบวก1ถ้าเราไปลงดันกิวมันจะแรงขึ้นเป็นเหมือนกับฮิตบวก2กับ อีก 60% โคตรแรง แรงจริง ไม่จำเป็นต้องมีสถานะให้มันติดเนี่ยตัวเนี้ยแต่คือมันแรงจริง และก็โคตรเท่ด้วยแล้วก็เป็นตัวที่ กล่าวของตัวสีฟ้าอันดับ2นะแต่ว่า มันแรงกว่าดูดีกว่าประโยชน์โอเคกว่าแต่ผมว่า อย่าไปปล่อย auto นะ ถ้าสาย auto อ่ะไอตัวสีฟ้าอันดับ2จะดีกว่า อันเนี้ยเล่นมืออย่างเดียว ปล่อย auto ก็อาจจะตายเลย แต่ถ้าเราอัพแบบเต็มที่แล้วก็น่าจะ ได้อยู่แต่ว่า อย่าประมาทดีกว่า โอเคครับเป็นไงกันบ้างแล้วครับสำหรับวันนี้ครับสำหรับชินจิ5อันดับชินจิที่เราได้จัดอันดับมากันในวันนี้สำหรับใครที่มีข้อมูล ดีๆหรือว่าคิดว่าตัวนู้นเก่งกว่าตัวนี้ตัวนี้เก่งกว่าตัวนั้นก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับเพราะ ผมอาจจะจัดอันดับได้ไม่ดีเท่าที่ควรถ้าเกิดการจัดอันดับของผมไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ